พื้นห้องครัวเดิมของผมนะครับเป็นพื้นกระเบื้องที่ถูกใช้งานมาเกิน 15 ปีแล้วนะครับ สภาพของพื้นเนี่ยก็ดูซีดจางนะครับ ดูไม่สวยงามเข้ากับพื้นที่ที่ผมได้ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจึงได้มีการปรับปรุงนะครับ โดยการใช้สีทากระเบื้องนะครับ ทาลงไปที่กระเบื้องเก่าของผม แล้วทำให้ตัวพื้นที่เนี่ยดูสว่างดูสวยงามเข้ากับพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรื้อกระเบื้องเก่า หรือว่าปูกระเบื้องทับก็ได้นะครับ สามารถใช้วิธีการนี้ในการปรับปรุงตัวพื้นกระเบื้องเก่าของเราได้ งบประมาณที่ใช้ในการทำก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูท้ายคลิปครับ และแล้วอีกอย่างเราสามารถที่จะทำด้วยตัวเองนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องจ้างช่างเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ โดยสีทากระเบื้องที่ผมใช้ในงานนี้ก็จะเป็นตัว CC Shield ของ World Paint นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถทาได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทารองพื้นอะไรเลยนะครับ เราสามารถที่จะเปิดกระป๋องมานะครับ ผสมตัวสารเร่งแข็งเข้าไปให้เข้ากันแล้วสามารถทาได้เลยนะครับ โดยสีทากระเบื้องของ World Paint ตัวนี้นะครับ มีมอก.รับรองนะครับว่าเป็นสีที่ทนต่อสภาวะอากาศได้ครับ เราสามารถที่จะใช้งานสีทากระเบื้องตัวนี้เนี่ยทั้งงานพื้นและงานผนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในห้องครัวห้องนั่งเล่น หรือว่าจะเป็นตัวห้องน้ำนะครับ ก็สามารถทาได้เช่นเดียวกัน ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำความสะอาดพื้นที่ของเรานะครับ โดยการขัดในส่วนที่มันเลอะอยู่นะครับ หรือว่ามีคราบน้ำมันฝุ่นต่างๆเนี่ยให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้ตัวพื้นของเขาเนี่ยแห้งแบบสนิทเลยนะครับ ถัดมานะครับก่อนที่เราจะทาสีให้เราติดในส่วนของเทปกาวย่นนะ ณ ตำแหน่งที่เราไม่ต้องการให้สีไปโดนนะครับ ตรงบริเวณขอบต่างๆ เราก็ไล่ปิดให้หมดเลยนะครับ ถัดมานะครับให้เราผสมสีนะครับกับตัวน้ำยาเร่งแข็งนะ ตัวนี้นะครับอัตราส่วนการผสมก็คือ 1 กระป๋องต่อ 1 ซองนะครับ ถ้าเราใช้ไม่หมดในครั้งเดียวเนี่ยเราก็ต้องแบ่งในการผสมนะครับ เมื่อผสมแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ ตัวสีทากระเบื้องนะที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นขนาด 0.85 ลิตรนะครับ สามารถทาได้ 15-21 ตารางเมตรนะครับ แต่ก็จะมีอีก 1 ขนาดก็คือ 3 ลิตรนะ อันนั้นสามารถทาได้ตั้งแต่ 66 ถึง 90 ตารางเมตรเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้ วิธีการทานะครับเราก็จะใช้เป็นตัวลูกกลิ้งนะครับ ในการทานะครับ หรือใครจะใช้เป็นกาพ่นสีก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นลูกกลิ้งกับตัวแปรงที่เขาแถมมาให้เลยนะ ถ้าเราซื้อทางออนไลน์เขาจะมีอุปกรณ์การทาเนี่ยแถมมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีลูกกลิ้ง 1 อัน แล้วก็ตัวแปรงทาสีขนาด 1 นิ้ว 1 อันนะครับ การทาก็ไม่ยากเลยนะครับ ให้เราจุ่มตัวแปรงของเราเนี่ยเข้าไปดูดตัวเนื้อสีนะครับ ให้ทั่วลูกกลิ้งของเรา จากนั้นเราก็ไล่ทาได้เลยนะครับ ในจุดที่เป็นร่องยาแนวนะครับ เราสามารถใช้ตัวลูกกลิ้งนะครับ กดเข้าไปบริเวณตรงร่องได้นะครับ เพื่อให้สีเนี่ยเข้าไปได้ทั่วถึงนะครับ ในส่วนของบริเวณขอบเราก็ใช้เป็นแปรง ขนาด 1 นิ้วนะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ทำการทาได้นะครับตรงนี้ แต่หลังๆนะครับผมจะแนะนำวิธีการนะครับที่ง่ายกว่าในการใช้ตัวลูกกลิ้งในการกดบริเวณร่องยาแนวนะครับ เรา จะใช้เป็นตัวแปรงนะครับ ทาเข้าไปบริเวณที่ร่องยาแนวก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วเราค่อยใช้ตัวลูกกลิ้งนะครับ ในการ ทาเข้าไปที่บริเวณแผ่นของกระเบื้องของเราอีกทีหนึ่งนะ ผมบอกวิธีนี้จะง่ายกว่านะครับ ในการทารอบแรก อีกหนึ่งข้อดีของสีทากระเบื้อง World Paint นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือตัวกลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะครับ กลิ่นไม่มีความฉุนเลยนะ อีกอย่างตัวสีเขาก็จะไม่ผสมสารพวกปรอทหรือว่าตะกั่วนะครับ ดังนั้นการใช้งานหรือว่าการทาสีของเราเนี่ยก็จะปลอดภัยนะครับ ในส่วนของตัวพื้นกระเบื้องนะครับ ที่เราสามารถทาได้หรือว่าพื้นผิวที่เราสามารถทาด้วยตัวสีทากระเบื้องของ World Paint ได้ก็จะเป็นตั้งแต่ตัวกระเบื้องเซรามิกทั่วไปนะครับ แกรนิโตหินอ่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกท่อ PVC โฟเมก้า รวมถึงกระจกก็สามารถทาได้นะครับ ดังนั้นก็ลองเลือกใช้งานดูได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ ในงานนี้ที่ผมใช้ทาให้ดู นี่ก็เป็นตัวรอบแรกนะครับ ที่เราทาไปจะเห็นว่าสภาพพื้นผิวเนี่ยก็อาจจะยังดูไม่เรียบเนียนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่านี่เป็นรอบแรกเพื่อที่จะทาให้ตัวสีเนี่ยเข้าไปทั่วพื้นที่ของเราก่อนนะครับ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับให้รอบแรกเนี่ยแห้งอย่างน้อยสัก2ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มทารอบที่2ด้วยวิธีการแล้วก็ขั้นตอนเดียวกับรอบที่1เลยนะครับ โดยสีที่ผมใช้ในงานนี้นะครับ จะเป็นสีครีมครับ รหัสของเขาก็คือ CC03 นะ ซึ่งจริงๆเนี่ยของ ตัวสีทากระเบื้องตัวนี้เนี่ยมีสีให้เลือกถึง 12 เฉดสีเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้ ในการทารอบที่2ก็จะเห็นว่าตัว
ตอนแรกนึกว่าจะไม่พอกระป๋องนิดเดียว
สีที่เราทาลงไปเนี่ยก็จะมีความเข้มขึ้น แล้วก็ดู เรียบเนียนครับ เสมอกันมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่จากข้อมูลนะครับที่เขาให้มาก็คือเราต้องทาทั้งหมดจำนวน3รอบนะครับ โดยเมื่อเราทารอบที่2เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับ ให้ตัวรอบที่2เนี่ยแห้งอีก2ชั่วโมงเช่นเดียวกัน แล้วเราก็จะมา ทารอบที่3กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ครับหลังจากทารอบที่3แล้วเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เนี่ยเพิ่งทารอบที่2นะ แบบที่เห็นนะครับ จะเห็นว่าสีเนี่ยก็ดูเรียบเนียนขึ้นจากรอบที่1มากนะครับ แล้วพอผ่านไป2ชั่วโมงเนี่ยผมก็ลองเดินเข้าไปเหยียบย่ำนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าความรู้สึกในการเหยียบย่ำเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวเท้าหรือว่าสากเท้าเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทารอบที่3นะครับ จะเห็นว่ารอบที่3เนี่ยจะเห็นว่าตัว สีนะครับที่เราทาลงไปเนี่ยจะดูเรียบเนียนแล้วก็ดูเสมอกันมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับหลังจากทารอบที่3แล้ว แล้วเราก็ปล่อยให้รอบที่3เนี่ย แห้งไปเลยนะครับ สัก1วันนะครับ หรือว่า24ชั่วโมงนะครับ จะทำให้ตัวพื้นผิวตรงนี้เราสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ในกรณีที่เราใช้งานแค่เป็นการเดินนะครับ เหยียบย่ำธรรมดา โดยที่ไม่มีการขูดขีดนะครับ อย่างเช่นมีโต๊ะหรือว่ามีการลากของบนพื้นที่เนี่ย เราสามารถใช้งานลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ในกรณีถ้าเรามีการนะครับที่จะต้อง ใช้งานโดยการขูดขีดยกตัวอย่างนะมีโต๊ะมีเก้าอี้หรือว่าต้องมีการเคลื่อนย้ายของณพื้นที่ตรงนี้นะครับ หรือว่ามีการใส่รองเท้าเดินในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราต้องทาด้วยตัว PU นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น CC Shield PU Clear ของ World Paint นะครับ เราจะทาตัวนี้เนี่ยจำนวน 2 รอบนะเพื่อเป็นการป้องกันให้ตัวพื้นผิวเขาเนี่ยมีความแข็งแรง สามารถทนต่อการขัดถูนะครับ เสียดสีหรือว่าแรงกระแทกได้ดีนะครับ ตรงนี้ ตัวเนื้อสีของเขานะครับ หรือว่าตัว PU เนี่ยจะเป็นลักษณะขาวข้นๆนะ แต่หลังจากที่เราทาไปแล้วมันก็จะเป็นสีใสนะครับ ไม่ได้เป็นสีขาว ขาวข้นนะ ตามตัวสีที่เราได้เห็นนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นเหมือนสารที่ใช้ในการเคลือบเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราทาตัว PU นะครับ เสร็จไปแล้ว 2 รอบเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งเลยนะครับ 24 ชั่วโมง เราก็จะสามารถใช้งานพื้นที่ได้นะครับ แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่ง ขัดหรือว่าทำความสะอาดด้วยน้ำยาขัดพื้นนะครับ ให้ทิ้งไว้สัก 7 วันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถทำความสะอาดพื้นที่ของเราได้นะครับ แต่แนะนำว่าก็ไม่ควรที่จะขัดแบบรุนแรงมากเกินไปนะครับ ก็ขัดถูตามปกติเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอน ทั้งหมดนะครับที่ได้แนะนำมานะครับ แล้วก็งบประมาณที่ผมใช้ไปสำหรับงานนี้ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็อยู่คร่าวๆนะไม่เกิน 1,500 บาทนะครับสำหรับงานนี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าพื้นกระเบื้องนะครับในห้องครัวเนี่ยผมทาเสร็จไปตั้งแต่ 2 สัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ แต่เหตุผลที่ยังไม่ลงคลิปเพราะว่าผมอยากจะทดสอบการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้งานทั่วไปอย่างเช่นการเดินเหยียบย่ำนะครับ รวมถึงการใช้ไม้ถูแบบทั่วไปนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะหลุดร่อนหรือเปล่านะครับ ซึ่งจากที่ได้ลองทดลองใช้งานมาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆนะครับต้องบอกว่าพื้นเขาเนี่ยก็ยึดติดได้ดีนะครับ ไม่มีส่วนไหนเนี่ยที่หลุดร่อนออกมาเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากปรับปรุงพื้นที่นะครับที่เป็นกระเบื้องเก่า หรือว่าเป็นพื้นที่เก่าๆในบ้านนะครับ เราสามารถใช้วิธีการ แบบนี้เนี่ยในการปรับปรุงพื้นที่ได้นะครับ ท่านใดสนใจตัวสินค้าหรือว่าตัวสีทากระเบื้องก็สามารถดูได้ใน description ที่ผมแนบ ตัวสินค้าไว้ให้ดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ